เหรอ ฮะรถมึงแรงเหรอ วะรถมึงแรงเหรอสัสรถมึงแรงเหรอ ไหนมึงบอกว่ารถมึงแรงสเกิร์ตกับกูที่ไรก็โดนกูแซง
สวัสดีครับ ผมแบงค์บุญห่อ วันนี้เรามาดูเซอร์บิโก้คันใหม่กัน เดี๋ยวจะพามาดูทรง ก่อนอื่นเลยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ แต่อย่าลืมกดกระดิ่ง ก่อนไปชมเซอร์คันใหม่เดี๋ยวเรามีเว็บดีๆ มาแนะนำ แอดไลน์ใต้วิดีโอนี้เลย เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ ไปดูกันว่าเซอร์ คันใหม่ ดูทรงกัน
ขอบางจูหนึ่งรอบด้วยนะครับบางจูครับ เดินมาใส่รถด้วยนะฮะบางจูครับ พรุ่งนี้หลังถนนการกุศลนะครับเราเห็นตรงนี้นะครับ พรุ่งนี้ปล่อยหลังถนนการกุศลนะฮะเพื่อหารายได้ซื้อเครื่องเสียงติดให้กับโรงเรียนนะครับในพื้นที่เขตหนองจอก
ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยระดับเสียจัดทั้งนั้นเลยพรุ่งนี้
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ EP หน้า เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูรถช่างไหน เดี๋ยวไปดูกัน คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปแล้วครับ
เหรอ ฮะ รถมึงแรงเหรอ วะรถมึงแรงเหรอสัสรถมึงแรงเหรอ ไหนมึงบอกว่ารถมึงแรงสเกิร์ตกับกูที่ไรก็โดนกูแซง